Uni uni unisex ดีกว่าวันนี้ เออ วันนี้เราก็ยังอยู่กับน้ำหอมแบรนด์ BONWON นะคะเป็นน้ำหอมตัวหนึ่งที่ฉันรู้สึกว่าโดดเด่นแบบเลยหล่อ แต่เอาจริงๆ ตัวนี้เขาอยู่ใน private collection ของเขานะสำหรับน้ำหอมที่จะมาเมากันในวันนี้นะคะ นั่นก็คือ BONWON Red Carpet ค่ะ เมาก่อนนะคะว่าตัวเนี้ย ฉันกดมา สอง ตัวเลย แบบ สอง ตัวเลย ก็เขาบอกนะคะว่ากลิ่น สอง ตัวเนี้ยเหมือนกัน แต่จะต่างที่ว่าคุณคนเนี้ยคุณสีเหลืองคนเนี้ยเขาจะโปร่งกว่า ส่วนตัวแดงเนี่ยจะเข้มกว่า ซึ่งก็จริงปกติเนี่ยตัวปกติเนี่ยสามารถแบบฉีดกลางวันไปทำงานอยู่ในห้องแอร์นะย้ำอยู่ในห้องแอร์นะแบบปกติเลยสบายๆแต่ตัวแดงเนี่ยมันจะเข้มแน่นและฉ่ำกว่ามาก เพราะฉะนั้นมันจะค่อนข้างเหมาะกับการไปแบบงานออกงานหรือว่าแบบไปงานกลางคืนอะไรอย่างนี้เนาะพูดยาวมากเดี๋ยววกกลับมาก่อนเดี๋ยวกลับมาคุยกันเรื่องว่า Red Carpet เนี่ยกลิ่นยังไงอุ้ยแต่แป๊บนึงแป๊บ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 ฉันรู้แล้วฉันจะเมาอะไร คือสองตัวเนี้ยถ้าลองฉีดบนกระดาษนะ ใครคะ ไม่รู้จักค่ะไม่ได้กลิ่นอะไรเลย แต่พอฉีดบนตัวแบบปึ้งปึ้งแบบ คุณมานานแล้วเหรอคะอุ๊ยต้องขอโทษด้วยตอนแรกไม่เห็นเลย แต่อยู่ตรงนี้แล้วใช่ไหมคะ เออ อย่างนี้ กลับมาพูดกันเรื่องกลิ่นแป๊บหนึ่งเนาะเขาบอกว่ากลิ่นเนี้ยเปิดมาด้วยน้ำตาลไหมขนมสายไหม แล้วก็ถุงมือยาง เดี๋ยวเรามาดูกัน ถามว่ามาครบไหม ก็ครบนะ เพราะว่าน้ำตาลไหมอ่ะชัด ชัดจริงกลางวันคือใช้ต่อไปชัดเลย อันนี้พูดจริง แล้วก็ขนมสายไหมเนาะพรุ่งนี้ซื้อตั๋วไปอยุธยาเลยเตรียมกินนะคะ แต่ฉันรู้สึกว่าอย่างหนึ่งที่ฉันไม่สันทัดเลยก็คือถุงมือยาง เพราะว่าฉันไม่สามารถแยกได้ว่ามันเป็นถุงมือยางหมอ หรือมันเป็นถุงมือยางแม่บ้านสีส้มอะซึ่งฉันสันทัดกับอย่างหลังมากกว่านะคะ